สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่อำเภอบางสะพานใหญ่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะฮะยังอยู่ที่เดิมนะครับเมื่อกี้เราไปดูสวนของคุณธวัชชัยมา
ครับผม
ใหญ่มากเมื่อกี้ไปเจาะแก่นแล้วนะครับไม้3 ปีมีแก่นจริง
ครับ
มีแก่นจริงนะครับนี่คือไม้ฮวงหัวลี่นะฮะไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนนะครับไม้พะยูงไหหลำหรือพะยูงเวียดนามสายพันธุ์ที่มีมูลค่าเพิ่มสูงที่สุดนะครับแพงกว่าพะยูงไทย15 เท่าคุณธวัชชัยครับปลูกได้ดีในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นี่ถือว่าเจริญเติบโตได้ดีนะ
ครับ
เส้นผ่านศูนย์กลาง3 นิ้วเลยเมื่อกี้เราเจาะดูแล้วมีแก่นจริงมียังไงครับยาง
มียางประมาณสัก2-3 จุดแล้วก็ประมาณสัก1 ปีโดยประมาณที่ยางออก
อ๋อก็คือมันมียางไม้ออกมาจากลำต้นเลย
ยางใช่ใช่ใช่ครับ
นะฮะแล้วก็มีหลายต้นที่แตกลายงาแต่ว่าก็น่าจะใกล้แล้ว
ใช่ใช่เริ่ม ครับครับ
น่าจะใกล้เข้าแก่นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยนะครับท่านผู้ชมทางภาคใต้สภาพภูมิอากาศคล้ายๆประจวบนะครับประจวบนี่ก็ติดใต้เนาะ
ครับครับ
สภาพภูมิอากาศคล้ายๆภาคใต้เพราะฉะนั้นท่านใดที่ปลูกแถวภาคใต้นะครับปลูกไม้ฮวงหัวลี่แถวภาคใต้ท่านมั่นใจได้เลยนะครับว่ามันมีแก่นแล้วมันมีแก่นจริงๆเมื่อกี้ใช้สว่านเจาะกลับไปดูคลิปนะฮะเดี๋ยวเรากำลังจะลงคลิปให้ท่านดูว่ามันมีแก่นนี่มันเป็นยังไงเจาะยังไงให้เจอแก่นจริงๆนะฮะ
ครับ
อันนี้เราอยู่กับคุณลุงประเสริฐเจ้าของสวนสวนนี้เลยสวนนี้คือสวนไม้ฮวงหัวลี่ที่ปลูกแซมกับ
แซมกาแฟกับมะพร้าว
ไม่ใช่แซมนะครับหมายถึงเอาฮวงหัวลี่มาแซม
นั่นแหละเอาโฮลี่มาแซม
<laughs> เอาฮวงหัวลี่มาแซมเมื่อก่อนเป็นสวนมะพร้าว
สวนมะพร้าวแล้วก็ปลูกสับปะรดมาอะไรมั่งทีนี้
เนาะนี่ท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ สวนมะพร้าวนี่ยังเป็นอะไรที่ทำเงินกับชาวบ้านได้ดีมากใช่ไหมฮะ
โอ้สวนมะพร้าวนี่แน่นอนเลย
แน่นอนเลยคือ
นั่นแหละ
มันตั้งแต่สมัยรุ่นไหนมาแล้วปู่ย่าตายายมาแล้วมันทำเงินตลอดนะฮะ
รุ่นพ่อ นั่นแหละครับ
มะพร้าวนี่ครั้งเดียวจบ นะปลูกครั้งเดียวจบ
ครับ
ถ้าสมมติเราปลูกแซมไปก็เอาชุดใหม่แซมเข้ามาใช่ไหมฮะ แต่มันก็สามารถที่ทำเงินให้ได้ตลอดเวลารายได้จากมะพร้าวนี่เยอะไหมฮะปีหนึ่ง
โอ้โหเยอะปีหนึ่งก็คงจะหลายแสน
หลายแสนนะฮะหลายแสนเลย
งวดหนึ่งก็
ในสวนนี้เอาในสวนนี้
งวดนึงก็เกือบแสนงวดนึงเกือบแสนแล้ว
งวดหนึ่งก็เกือบแสนบาท
ครับ
โอ้ยเยอะแสดงว่าอยู่ที่ราคาด้วยไหม
ครับ
ราคาถ้าปีไหนราคาดีก็ดี
ก็มัน 50 กว่าไร่ไม่ใช่แค่นี้
ครับ
มะพร้าว
แค่มะพร้าวนะแล้วไอ้ตัวนี้คือกาแฟนี่คือกาแฟพันธุ์อะไรฮะ
พันโรบัสต้าของภาคใต้
โรบัสต้าตัวนี้ทำเงินได้หรือยังครับเนี่ย
ได้แล้ว
ได้แล้ว
ปีนี้เพิ่งเริ่มเก็บ
ปีนี้เพิ่งเริ่มเก็บพูดง่ายๆว่าแตกเนื้อสาวนะครับสาวขึ้นใหม่นะกำลังขึ้นมาปีแรกได้เยอะไหมฮะ
ปีนี้มันได้แค่20,000 กว่าบาทเพิ่งมันมีเพิ่งเริ่มเนี่ย
อ๋อ 20,000 กว่าบาทนี่เพิ่งเริ่มนะครับท่านผู้ชม 20,000 กว่าบาทแต่จากนี้เป็นต้นไปรับรองว่ากาแฟเนี่ยอยู่ได้อีกกี่ปีเนี่ย
ไม่ถึง
เป็น10 ปี
เป็น10 ปีนะครับเป็น10 ปีแล้วก็ที่จริงถ้าเราตัดแต่งทำสาวอยู่เรื่อยๆมันนานกว่านั้น
กาแฟมันตัดอยู่เรื่อยมันก็อยู่ไม่เกือบ100 ปี
เป็น100 ปีเลยนะฮะ
เห็นมันเห็นทั้งตะเงาะมันยังอยู่คนนั้นน่ะ
อ๋อเป็น100 กว่าปียังอยู่ได้
นั่น
สบายมากแสดงว่าเป็นพืชที่ทำเงิน
อยู่หลายปี นั่น
ถาวร1มะพร้าวทำเงินถาวร2ตัวนี้ทำเงินถาวรแล้วนะครับ อยากแนะนำให้ท่านผู้ชมนะฮะหลายๆท่านเชื่อมีความเชื่อว่าปลูกไม้ฮวงหัวลี่ในสวนมะพร้าวมันจะไม่โตดูครับโตไหมฮะ โตนะ
โตแล้ว
ที่เห็นข้างหลังนะครับ เนี่ยแนวนี้คือไม้ฮวงหัวลี่ทั้งนั้นสำหรับผมมองว่ามันโอเคนะการเจริญเติบโตไม่ได้แตกต่างจากสวนอื่นที่ปลูกเลยคุณลุงครับตัวนี้ปลูกมากี่ปี
2 ปี 5 เดือน ตุลา
อ๋อ2 ปีกว่า ครับ
2 ปี 5 เดือนปีตุลา62
2 ปีกว่าก็ปลูกไปแล้วกี่ต้นฮะ
ทั้งหมดมัน200 ต้น
200 ต้น200 ต้นนี่ถ้าบวกลบคูณหารนะครับก็คือทางหงมู่ไทยแลนด์นะฮะเราก็ส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกแล้วก็รับซื้อนะครับราคาขั้นต่ำเลย10 ปีผ่านไปเนี่ยต้นละ 10,000 บาทแต่ถ้าเราปลูกใต้ต้นมะพร้าวอย่างเงี้ยปลูกแซมอย่างอื่นมันอาจจะช้าหน่อยนะครับอาจจะเป็น12 ปีก็ไม่ว่ากันขออย่างเดียวให้มันได้ขนาดก็คือเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ย10 นิ้วขึ้นไปนะฮะขนาดของไม้แล้วก็ขนาดของแก่นไม้ด้านใน6 นิ้วขึ้นไปก็จะเป็นขนาดที่ตลาดต้องการนะครับแสดงว่าตัวนี้ขายได้แน่นอน200 ต้นก็จะเป็นเงินขั้นต่ำเลยประมาณ2 ล้านบาท อย่างน้อยก็เป็นรายได้เสริมเป็นรายได้เสริมเพราะมันก็ไม่ได้ไปเดือดร้อนตรงไหนไอ้ มะพร้าวก็ยังมีรายได้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็กาแฟก็มีรายได้เหมือนเดิมลองดูนะครับเราจะติดตามดูนะฮะท่านผู้ชมทางบ้านครับติดตามดูเราพาไปดูเกษตรกรทั่วทั้งประเทศไทยนะครับหงมู่ไทยแลนด์เราพาไปดูว่าวิธีการปลูกไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยแบบต่างๆในแบบต่างๆเมื่อกี้สวนคุณวัชชัยนี่ปลูกฮวงหัวลี่ร่วมกับกาแฟอย่างเดียวเลยแค่นั้นเลย
แล้วก็มะละกอ
แล้วก็มะละกอแต่สวนนี้มีมะพร้าวอยู่แล้วนะครับหลายๆท่านมองว่าสวนมะพร้าวของตัวเองเนี่ยจะทำเงินได้ไหมนี่ครับท่านผู้ชมสวนมะพร้าวสวนนี้นะฮะ ยังสามารถเก็บผลผลิตจากมะพร้าวได้เก็บผลผลิตจากกาแฟได้มีรายได้จาก3ส่วนเลยจังๆเลยนะฮะและถามว่าปลูกยากไหมครับคุณลุงประเสริฐ
ปลูกก็ไม่ได้ทำอะไรเลยแต่คอย
คือปลูกมาก็ไม่ได้ทำอะไรเลยมีใส่ปุ๋ย
แล้วก็ใส่ ปุ๋ยอย่างเดียวปุ๋ยก็ ปักหลักอย่าให้มันล้ม
ครับ
มัน
ช่วงแรกๆก็ปักหลักเหมือนกัน
นี่ต้องปักหลัก
นะฮะ แต่ก็ดีอย่างคือว่าในสวนมะพร้าวผมว่าลมไม่น่าจะแรงมาก
ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ละ
ก็ใช้ได้เนาะให้มันโตไปตามสภาพของมันนะโตไปแต่ถามว่าโตได้ไหมมันก็นี่ก็2 นิ้วกว่านะก็โตได้อะพวกนั้นอาจจะโตช้าไปหน่อยแต่ก็มันก็โต
มันไม่ได้เตรียมดินมันตั้งแต่แรกไม่ได้ตั้งใจปลูกกาแฟไว้ก่อน
ครับ ลองดู งั้นขออนุญาตมาชมเรื่อยๆทุกปีนะฮะมาชมเรื่อยๆทุกปีเราจะมาชมว่าติดตามนะฮะว่าเกษตรกรที่นี่เขาทำกันแบบนี้เกษตรกรแลกเปลี่ยนกันนะว่าในท้องที่ต่างๆทั่วทั้งประเทศไทยเขาทำยังไง
ลองดู
นะครับ คุณธวัชชัยก็เดี๋ยวเราขออนุญาตมาติดตามดูคุณธวัชชัยด้วยนะครับ
ครับผม
ในสวนกาแฟกับไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยตกลงบวกลบคูณหารกับมะละกอฮอลแลนด์เนี่ยยังอยู่ด้วยกันไปได้อีกกี่ปี <laughs> แล้วตัวไหนจะทำเงินช่วยกันเยอะแยะ นะครับถ้า3ตัวทำเงินได้นี่มันก็ไม่น้อยนะฮะมันก็เยอะอยู่เหมือนกัน
มันทำให้มะพร้าวดกเยอะ
คุณธวัชชัยครับในนามของคนที่ปลูกมาเป็นชุดแรกคนแรกๆของบางสะพานใหญ่เนี่ย ของประจวบอ่ะของประจวบเลยอยากให้คุณธวัชชัยแนะนำท่านผู้ชมทางบ้านว่าตัวนี้มันน่าปลูกไหมความคิดเห็นของคุณธวัชชัยเลยฮะ
หน้าปลูกหน้าลองหน้าทำครับลองปลูกแล้วคุณจะไม่ผิดหวัง กับบริษัทกับราคาที่คุณจะได้รับครับผม
แน่นอนนะครับรายได้ก้อนโตคุณธวัชชัย 1,000 ต้น 1,000 ต้นนี่บอกเลยนะครับ10 ล้านบาทนี่คือขั้นต่ำนะ10 ล้านบาทแต่คุณธวัชชัยตอนนี้ปลูกมา3 ปี
ครับผม
ก็เหลือ7 ปี
ครับ
เหลือ7 ปีแค่นั้นนะครับท่านผู้ชมมันไม่ได้นานนะ7 ปีและที่แน่ๆ3 ปีผ่านไปเราเจาะแก่นดูแล้วมันเข้าแก่นนะครับ 100% เข้าแก่นนะฮะแล้วท่านผู้ชมรออย่างเดียวคุณธวัชชัยก็รู้ละนอนหลับฝันดีแล้ววันนี้มันมีแก่นมาแล้วอ่ะรอแก่นมันโตพอ ถ้าแก่นมันโตยิ่งโตยิ่งแพงนะครับคุณธวัชชัยอัดปุ๋ยเข้าไปเต็มที่
ครับผม
นะฮะคุณลุงเห็นแล้วใช่ไหมเมื่อกี้เราไปดูด้วยกันมีแก่นแล้วเนาะแสดงว่าคุณลุงก็มั่นใจแล้วอ้าวสวนคุณธวัชชัยอยู่ใกล้ๆนิดเดียวมันมีแก่นสวนนี้ก็ต้องมีแก่นเหมือนกันนะฮะแน่นอนฝากท่านผู้ชมทางบ้านนะครับไม้ชนิดนี้มันเป็นไม้แห่งอนาคตนะฮะไม้แห่งความหวังของเกษตรกรทั่วทั้งประเทศไทยนะครับพืชที่เราปลูกมาท่านปลูกอะไรปลูกไปนะครับแต่เอาตัวนี้มาเสริมมันจะเป็นรายได้ก้อนโตที่อยู่ๆตูมมาให้เกษตรกร200 ต้นก็2 ล้านบาทนะครับ 1,000 ต้นก็10 ล้านบาทอย่างน้อยๆมันก็ยังมันโอเคอ่ะมันโอเคอ่ะเราก็ไม่ได้มารอมันอย่างเดียวเราก็ทำอาชีพของเราอย่างอื่นไปตัวนี้ถ้าโตแล้วนะครับ2 ปี 3 ปีผ่านไปเรียบร้อยท่านปล่อยได้เลยแทบจะไม่ต้องทำอะไรนะปีหนึ่งใส่ปุ๋ยครั้ง2 ครั้งจบเลย ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณธวัชชัยครับขอบคุณคุณลุงครับขอบคุณครับพี่ใหญ่ที่พามาชมเกษตรกรนะฮะหลายๆท่านทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยหงมู่นะครับอยู่เคียงคู่เคียงข้างเกษตรกรไม่ว่าท่านจะอยู่ภูมิภาคใดของประเทศไทยบอกมานะครับเราจะตามไปดู ไม้ ที่บริษัทหงมู่ไทยแลนด์ส่งเสริมให้เกษตรกรไทยปลูกทุกต้นมีใบรับรองสายพันธุ์ทุกต้นส่งออกได้ทุกต้นนะครับเราจะอยู่เคียงคู่เคียงข้างเกษตรกรนำเงินจากประเทศจีนเอาไม้ของเกษตรกรเนี่ยแหละไปขายในประเทศจีนแล้วนำเงินจากประเทศจีนกลับมาให้เกษตรกรไทยเราโตไปด้วยกันสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ